สวัสดีค่ะ มุ้งชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ เจ้าของร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลเผานะคะ แถวแถวย่านกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ถึงกับตกใจนะคะ เจอหญิงสูงวัยมาใช้บริการค่ะ นึกว่าชอบอาหารทะเลไง ที่แท้เตรียมกล่องพลาสติกจากบ้านมาอย่างดีเลยนะคะ ขโมยไปอย่างน้อยเนี่ยหลายอย่างเลย ก็คือกุ้งก้ามกราม สองกิโล ปูทะเล สองกิโล แล้วก็อ้างค่ะบอกว่าท้องเสียจะเอากลับไปกินที่บ้าน ด้านชาวเน็ตค่ะก็ร้องให้ทางร้านนะคะดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็คือ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Facebook กิ่งแก้วซีฟู้ดนะคะ ของร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลซอยกิ่งแก้ว ห้าสิบสองทับหนึ่ง ค่ะ ถนนกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีการออกมาเตือนภัยผู้ประกอบการร้านบุฟเฟ่ค่ะ ระบุว่ามีสุภาพสตรีสูงวัยเลยแหละ สองท่านมาใช้บริการในร้าน พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาใช้บริการบ่อยครั้งเลยนะคะ แต่ว่าคิดว่าเป็นคนที่เออ ชื่นชอบอาหารทะเลนั่นแหละ ปรากฏว่าลูกค้าในร้านเนี่ยหลายคนมากระซิบบอกเจ้าของร้านค่ะ บอกว่าสุภาพสตรีทั้งสองท่านเนี่ยขโมยอาหารทะเลในร้านเนี่ยโอ้โหขโมยไปกลับบ้านนะคะจำนวนมากเลย โดยมีการเตรียมกล่องมาจากบ้านอย่างดี แล้วก็เอากลับไปไม่น้อยนะคะ เยอะๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางร้านเนี่ยจึงมีการตรวจสอบผ่านทางกล้องวงจรปิดค่ะ พบว่าทั้งสองคนเนี่ยขโมยของในลักษณะดังกล่าวจริงๆนะคะ ก็คือมีการ เอากล่องพลาสติก แล้วก็ขนนู่นขนนี่มาเยอะค่ะประมาณอย่างละเกือบสองกิโลสามกิโลนะคุณผู้ชมค่ะ ทางร้านเนี่ยก็ตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ จึงไม่อยากที่จะเรียกตำรวจด้วยก็เลยตัดสินใจเดินออกไปบอก บอกว่าให้หยุดซะ คุณยายเนี่ยออกอาการโมโหใส่นะคะ หงุดหงิดหงุดหงิดแล้วก็อ้างว่าเฮ้ยท้องเสียจะเอากลับไปกินที่บ้าน แต่คุณยายเนี่ยก็นั่งนานอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่จะเดินไปตักอาหารนะคะ แล้วก็ไม่เห็นมีอาการท้องเสียแต่อย่างใดค่ะ รู้สึกว่า เสียใจมาก อย่าไปทำแบบนี้อีกนะคะ แบบว่าอย่าไปทำกับร้านไหนแบบนี้อีก สุดท้ายทางร้านเนี่ยก็ไม่ได้มีการดำเนินคดี และคุณยายก็รีบเดินหนีออกไปนะคะ แล้วก็บอกอีกนะคะ บอกว่าขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มากระซิบบอก ทางร้านพยายามจะไม่จับตาดู อยากให้ลูกค้าเนี่ยนั่งทานแบบสบายๆ ซึ่ง Facebook ทางร้านก็ได้มีการระบุเอาไว้นะคุณผู้ชมคะสำหรับอาหารทะเลค่ะ ที่คุณสุภาพสตรีหรือว่าคุณยายทั้งสองท่านนะคะ ได้มีการขโมยไป มีหลายรายการนะคะ อย่างเช่น ปูทะเลที่มีการซุกใส่ถุงนะคะ ซ่อนอยู่ในกระเป๋าน้ำหนักประมาณ สองกิโล กุ้งก้ามกรามที่ตัดหัวตัดกล้ามเรียบร้อยแล้วนะคะ เออพร้อมทานได้เลยล่ะ ก็คือใส่ในกล่องพลาสติกสีขุ่นน้ำหนักประมาณ สองกิโล ซึ่งชาวโซเชียลค่ะที่พบเห็นนะคะ ต่างแสดงความคิดเห็นแบบ แล้วก็เห็นอกเห็นใจกับเจ้าของร้าน ประณามพฤติกรรมของสุภาพสตรีสูงวัยทั้งสองนะคะ บอกว่า โอ้โห คุณยาย ไม่มีมารยาทอ่ะ เอารัดเอาเปรียบทางร้านได้ยังไง แล้วก็เห็นว่าทางร้านเนี่ย ควรที่จะดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะคะ เรียกได้ว่า สำหรับร้านกิ่งแก้วซีฟู้ดเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลเผา ประกอบไปด้วยกุ้งก้ามกรามไซส์ใหญ่เลย ปูม้าดาว ปูม้าดาวที่เป็นกระดองเป็นรูปดาวนะคะ มีไข่ด้วย กุ้งขาว แมงดาทะเล หมึก หอยนางรม ท้องปลาแซลมอน หมูหมัก แล้วก็อาหารอื่นๆค่ะ ในราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อท่านนะคะ ส่วนเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อคน แล้วเด็กที่เอ่อต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรเนี่ยทานฟรี รวมๆแล้วเนี่ยอาหารทุกอย่างนะคะ แล้วก็น้ำดื่มเนี่ยไม่จำกัดเวลาในการรับประทานอาหารเลย แล้วร้านเนี่ยคะอยู่ติดกับโรงแรมสยามแมนดาริน่าหรือว่าแกรนด์อินคัมที่ถนนกิ่งแก้ว เปิดวันอังคารวันอังคารเอ้ยวันจันทร์วันอังคารพฤหัสแล้วก็ศุกร์ค่ะ ก็คือเว้นวันพุธนะคะ เวลาเอ่อ สิบหกนาฬิกาถึง สิบสอง ยี่สิบสองนาฬิกาวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ ส่วนเวลาเที่ยงถึงเอ่อ สี่ทุ่มนะคะ หยุดทุกวันพุธค่ะ ก็คือวันธรรมดานะคะ เรียกได้ว่าวงการบุฟเฟ่ต์เนี่ยเจอลูกค้าแบบนี้เข้าไปแล้วนะคะ ถึงกับผวากันเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้ก็ได้หรอ บอกว่าท้องเสียโอ๊ยไม่ไหวแล้วแต่นั่งกินอยู่ด้วย แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะเอากลับไปกินที่บ้านอยากกินต่อแต่ไม่ไหวแล้ว แต่พกกล่องมาด้วย เพราะว่าอยากจะกลับไปกินที่บ้านตัวเองท้องเสียเฮ้ยมันได้เหรอคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าไม่รู้นะคะว่าเรื่องราวที่จะเป็นยังไงต่อค่ะ ในนี้ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม